สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ปีเถาะนะครับผมเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าด้วยความง่วงนอนนะนะฮะก็เลย อบอกวันผิดนิดบอกวันที่ผิดไปนิดนึงนะครับแต่วันอังคารนั้นถูกต้องแต่วันนี้เป็นวันพุธถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็น วันที่วันนะฮะแล้วก็ค่ำนะครับผมโอเค นะสีที่ใช้เสริมโชคลาภในวันนี้นะครับจะเป็นสีเทาสีที่อุปถัมภ์เลยนะครับโดดเด่นเลยก็คือสีส้มและสีเหลืองอ่อนนะครับผมสีที่ห้ามใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมเลขนำโชคในวันนี้ก็ได้แก่เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขแปดเลขเก้าครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับนะคนที่ชมทาง TikTok นะช่วยกดหัวใจกด repost นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ได้ส่วนคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มกดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผมใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าตรวจดวงชะตานะครับเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่คนที่กดลิงก์ในหน้าโปรไฟล์แล้วไม่ไปก็ กดติดตามแล้วก็ส่งข้อความมาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับผมใครที่ชมทั้งแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะ นะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะโชคดีมีเงินใช้นะครับผมโอเคใครชมใครแชร์นะนะครับอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์กับอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยังอยู่กับไพ่มอร์แกนเกรย์ มาดูกันว่าคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ว้าวได้ไพ่ The Empress นะฮะกิจการงานของคุณในวันนี้นะจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งและได้มอบหมายหน้าที่ใหม่ๆให้ทำซึ่งดีมากๆเลยนะครับ การงานนั้นเจริญเติบโตการเงินก็เช่นกันจะได้โชคลาภจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือนะครับจะได้การค้าใหญ่ๆหรือมีโชคลาภเข้ามานะครับ สุขภาพนะวันนี้ดูแข็งแรงนะครับการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นแต่ให้ดูในเรื่องของโรคกระเพาะนิดนึงเนาะลำไส้ครับผม ความรักคนโสดมีคนมาแอบรักแอบชอบนะครับนะ คุณมีโอกาสจะสมหวังกับคนที่คุณรักคนที่มีคู่ครับวันนี้นะความรักนั้นแฮปปี้มีความสุขอุดมสมบูรณ์ครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำบุญกับ เทพผู้หญิงนะครับหรือว่าบูชาสายมูก็สายพระแม่ต่างๆนะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่สิบไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะต้อง มีเรื่องให้คิดนะครับแล้วก็งานกำลังเข้ามาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่คุณต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ต้องเหนื่อยหน่อยถึงจะได้เงินนะครับการเงินก็กำลังจะมาครับ สุขภาพระวังอาการปวดปวดไม่เมื่อยตามข้อนะครับตาม ไหล่ตามบ่าประมาณนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเนื่องจากคุณเป็นคนคิดเยอะความรักคนโสดครับวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับเพราะคุณเป็นคนที่เครียดและคิดเยอะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ทำให้ความรักนั้นไม่ค่อยมีความสุขคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาคุณมักจะแบกเอาไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและครอบครัวนะครับต้อง ค่อยๆคุยกันเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ อองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นพระภูมิเจ้าที่นะครับนะหรือว่า ครูบาอาจารย์เก่าๆนะครับผมท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่นะฮะ เจ็ดดาบนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะโดยภาพรวมแล้วถือว่าค่อนข้างจะเครียดให้ระวังของแตกหักเสียหายหรือปัญหาที่จะเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับการเงินก็เช่นกันให้ระวังนะครับวันนี้จะได้เสียเงินเสียทองเนาะ สุขภาพครับนะดูในเรื่องของไขข้อหรือว่าคอเลสเตอรอลสูงนะครับเนาะความรักคนโสดให้ระวังคนที่จะเข้ามานะครับซึ่งเขาอาจจะมีพันธะเข้ามาทำให้คุณยุ่งยากและวุ่นวายนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้มีอะไรก็ต้องเปิดใจคุยกันให้ความรักนั้นไปต่อได้นะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคนะครับหรือว่านะครับไปปล่อยนกปล่อยปลาซะหน่อยเนาะนะฮะให้ รับโชครับลาภนะครับผมจะได้ดีขึ้นครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืน ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่าแฮปปี้นะครับงานใหม่ๆมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับเข้ามาคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานนะครับการเงินนะครับวันนี้ได้เงินเข้ามาเยอะแต่ว่าเก็บไม่ค่อยอยู่เลยนะครับยังเก็บเงินไม่ได้สุขภาพวันนี้แข็งแรงใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้มักจะมีคนมาแอบปลื้มแอบรักคุณเนาะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ร่าเริงแจ่มใส คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นจะก้าวหน้าไปอีกขั้นมีความมั่นคงมามากขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะครับเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือว่าจะเป็น พระพิฆเนศก็ได้นะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่นะครับสี่ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะต้องค่อยๆปรับตัวนะมีเรื่องเครียดๆให้คุณคิดเยอะเลยเดี๋ยวภาพรวมนั้นมีความยุ่งเหยิงมีปัญหาอยู่รอบตัวเพราะฉะนั้นต้องใช้สติครับผมการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะเงินยังไม่เข้านะครับโชคลาภยังไม่มีครับนะมีแต่เรื่องเครียดๆให้ระวังอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับ สุขภาพระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าการนอนไม่หลับนะครับคิดเยอะคิดมาก ความรักคนโสดวันนี้นะครับคุณอยากจะพักหัวใจไปสักครู่นะครับเพราะว่าแหมมันไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะครับวันนี้คนที่มีคู่ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับ นะเพราะว่าคุณมักจะขัดแย้งกับคู่หรือคนรักของคุณต้องใจเย็นๆต้องพูดแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับชื่นชมกันบ้างเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆครับจะประสบความสำเร็จครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ อืมได้ไพ่เก้าเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนะฮะโดยภาพรวมแล้วใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนั้นดีมากๆเลยนะครับทำธุรกิจออนไลน์นะครับหรือว่าค้าขายสินค้านะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มักจะได้โชคลาภจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่านะครับ โชคลาภที่มาจากการค้าการขายนะครับผมการเงินนี่ถือว่าสะพัดมากเลยแต่เก็บไม่อยู่นะสุขภาพครับบำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับอย่าคิดเยอะนะครับอย่าเอาแต่ทำงานนะความรักคนโสดช่วงนี้คุณยังอยากอยู่คนเดียวยังอยากที่จะ ใช้ชีวิตโสดๆอยู่นะยังไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณอยากปลีกวิเวกอยากแบบทบทวนอะไรสักหน่อยนะครับนะ นะบางที ให้นิ่งๆไว้ก่อนดีกว่านะครับวันนี้หลีกเลี่ยงการปะทะกับคนรักของคุณจะดีที่สุดวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่อย่างเช่นพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะ ปิดในทางรูรั่วของวันนี้โดยปัญหาความรักอะไรเงี้ยให้ดีขึ้นนะครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะโดยภาพรวมถือว่ามั่นคงนะครับวันนี้งานของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับคนที่ตกงานก็จะได้งานแน่ๆในวันนี้การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับรายได้ดีนะครับนะเริ่มมั่นคงมากขึ้นนะครับนะ สุขภาพครับระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าครับ นะเนื่องจากคุณทำงานหนักเกินไปความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบมีคนเข้ามาอยากจะใช้ชีวิตกับคุณนะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขเพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรต้องนะครับ ปรับจิตปรับใจให้ดีๆนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคจะได้มีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยชมช่วยแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับขอให้ทุกท่านอ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับเนาะแล้วก็อำนาจบุญบารมีครูบาอาจารย์นะครับก็ขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆครับ